สวัสดีครับเจ้าจอลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากนะครับเป็นฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนะครับ5คู่ด้วยกันครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับเรามาดูคู่แรกนะครับไปกันที่เซนต์เจมส์พาร์คครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนิวคาสเซิลนั้นถือว่าผลงานก็ทรงๆนะครับในตอนนี้ครับล่าสุดบุกไปชนะเซงกาลัวมา 4-0 ครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนฟอเรสต์พวกเขาฟอร์มย่ำแย่มากนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือแล้วก็ตามครับก็ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับในช่วง 5 เกมหลังสุดนะครับเกมนี้ครับทางด้านนิวคาสเซิลเล่นในบ้านพวกเขาเล่นในบ้านดุดันอยู่แล้วครับขณะที่ฟอเรสต์ก็ยังไม่พร้อมนะครับยังจับต้นชนปลายไม่ถูกก็มองว่าเกมนี้ครับนิวคาสเซิลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ได้ครับ2-0 ครับคู่ต่อมาแอสตันวิลล่าครับจะเล่นที่วิลล่าพาร์คครับพบกับทางด้านทีมเยือนเบอร์ลี่นะครับวิลล่าฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับชนะมา 3 เกมติดแล้วครับทุกรายการนะครับส่วนทางด้านเบอร์ลี่เองก็ผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับแพ้มา 4 เสมอ 1ครับจาก 5 เกมหลังสุดครับวิลล่ากำลังมั่นใจนะครับแล้วก็กองหน้าก็เริ่มยิงประตูได้ต่อเนื่องครับมองว่าเกมนี้วิลล่าก็น่าจะเปิดบ้านครับเอาชนะเบอร์ลี่ได้ไม่ยากครับ2-0 ครับคู่ต่อมาครับวูฟแฮมตันวันเดอร์ครับจะเล่นที่โมลินิวส์ครับพบกับไบรตันนะครับคู่นี้วูฟครับพวกเขาผลงาน 2 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 ครับถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับก่อนหน้านั้นแพ้มารวดเลยขณะที่ทางด้านไบรตันเองก็ล่าสุดบุกไปชนะเชลซีได้ 3-1 ครับไบรตันมีความน่ากลัวครับทีเด็ดก็คือนักเตะที่มีความเข้าขารู้ใจกันนะครับอยู่ด้วยกันมานานส่วนทางด้านวูฟเจ้าถิ่นก็มีลูกขยันนะครับเป็นบอลที่ดุดันนะครับคู่นี้ก็มองว่าน่าจะเล่นกันสนุกครับมีโอกาสที่จะเสมอกันครับคู่นี้ครับ1-1 คู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันครับกับพบกับคริสตัลพาเลซครับเอเวอร์ตันเริ่มผลงานไม่ดีครับพวกเขา 4 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 ครับเกมนี้เจอคริสตัลพาเลซที่ไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกมายาวนานนะครับก็ 3 เกมหลังสุดนี่ชนะรวดกันทั้ง 3 เกมครับถือว่าฟอร์มน่ากลัวมากครับทางด้านคริสตัลพาเลซครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ครับมีโอกาสครับที่คริสตัลพาเลซนั้นน่าจะบุกมาเอาชนะเอเวอร์ตันได้ครับในเกมนี้ครับ2-1 ครับคู่สุดท้ายครับเป็นเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับซิตี้ในบ้านเนี่ยก็มักจะสร้างความปั่นป่วนกับซิตี้ได้เสมอนะครับปีที่แล้วครับเล่นในบ้านของซิตี้ซิตี้ชนะ 2-1 มาเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดเสมอกัน 2-2 ครับคราวนี้ก็กลับมาเล่นที่ G-Tech นะครับบ้านของเบรนท์ฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าเกมนี้ครับซิตี้ที่กำลังดีวันดีคืนก็น่าจะมีโอกาสครับที่จะบุกมาเบียดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ2-1 ครับและนี่ก็เป็นทัศนบอลของวันนี้ครับ